นี่พวกแก นั่งหน้าโงกอยู่ทำไม ไม่เห็นเหรอว่าฉันถือของพลุงพลังเนี่ย ทำไมไม่มาเปิดประตูให้ฉัน
เออประทานโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณเป็นใครมาติดต่อธุระอะไรเหรอคะ
ฮะ ไม่แปลกใจเลยนะที่แก เป็นได้แค่พนักงานต่ำต้อย ฉันน่ะก็เป็นเมียของผู้จัดการป๊อป เจ้านายของแกไง
อ๋อสวัสดีค่ะ
ซื่อบื้อจริงๆเลย คราวหน้าคราวหลังอะ จำเอาไว้ให้ดีเลยนะ ถ้าเห็นฉันเดินเข้ามาต้องไปเปิดประตูให้ฉัน แล้วถ้าเห็นว่าในมือของฉันเนี่ยถือของอยู่ก็ต้องมาช่วยฉันถือ เข้าใจไหม
ค่ะ
อืมนี่ ช่วยเอาของพวกเนี้ยไปวางที่โต๊ะผู้จัดการด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เธอไปชงกาแฟฉันแก้วหนึ่งดิ
ค่ะ
นี่ มารยาทมีไหมทำไมไม่รู้จักเคาะประตู
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันนัดคุยงานกับคุณป๊อปอะค่ะ
ป๊อปไม่อยู่ กำลังจะเข้ามาแกมีธุระอะไร
พอดีฉันนัดกับคุณป๊อปคุยโปรเจกต์ใหญ่อะค่ะ
เอาวางไว้เนี่ยแหละ แล้วแกก็ไปทำงานของแกซะ ถ้าป๊อปมาเนี่ยฉันจะบอกให้
เกรงว่าจะไม่ได้นะคะ เพราะเอกสารเนี้ยเป็นความลับของบริษัท แต่ถ้าคุณป๊อปมา เดี๋ยวฉันอะจะเอาให้คุณป๊อปเองกับมือค่ะ
ฉันบอกให้เอาวางไว้ แล้วจะไปไหนก็ไปหูตึงแล้วไง
นี่คุณเป็นใครคะ ทำไมทำกิริยาก้าวร้าวแบบนี้
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นเมียคุณป๊อปไงเจ้านายแกอะ
อ๋อ คุณเป็นเมียคุณป๊อปนี่เอง ตามสบายนะคะ
เดี๋ยว แกเอาแก้วกาแฟเนี่ย ไปเก็บให้ฉันที
ขอโทษนะคะ พอดีฉันไม่มีหน้าที่ที่ต้องบริการคุณ และอีกอย่าง คุณก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่ต้องใช้ฉัน
อย่ามาจองของให้มันมากนะ ระวังเถอะแกจะตกงานไม่รู้ตัว
ฉันจะคอยดูนะคะ นี่คุณจะทำมากเกินไปแล้วนะคะ คอยดูฉันจะทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่คุณทำ
เอ้าสวัสดีครับคุณมินมานานหรือยังครับ
สักพักแล้วค่ะ
ป๊อป ป๊อปไล่อีนี่ออกเลยนะ
ฮะ
มันจองหอง มันไม่เคารพพิมพ์ทั้งๆที่พิมพ์ก็บอกไปแล้วอะว่าพิมพ์เป็นแฟนป๊อปอะ
เดี๋ยวก่อนนะพิมพ์นี่คุณพูดอะไรกับคุณมินไปเนี่ย
เยอะแยะเลยค่ะ ทั้งออกคำสั่ง แล้วให้ฉันเก็บแก้วกาแฟ
ฮะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะ พอฉันไม่ทำตามก็เขวี้ยงปากกาใส่หัวฉัน แถมยังขู่ว่าจะไล่ฉันออก
พิมพ์ นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
อะไรอะ แล้วป๊อปมาเสียงดังกับพิมพ์ทำไมอะ
พิมพ์ คุณมินเขาไม่ใช่พนักงานที่นี่นะ เขาคือลูกค้า วี ไอ พี ที่จะมาเซ็นสัญญาโปรเจกต์มูลค่าหลักร้อยล้าน ที่เจ้านายผมสั่งให้ผมดูแล คุณทำอะไรลงไปเนี่ยฮะคุณขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณมินคะ คือคุณมินคงไม่ถือสาพิมพ์หรอกใช่ไหมคะ เมื่อกี้นะพิมพ์แค่ ล้อเล่นเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ถือสาหรอก
<laughs> มาแล้วเชียวว่าคุณมินต้องไม่ถือสา
<laughs> ฉันล้อเล่นค่ะ ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ฉันจะทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่คุณทำ คุณป๊อปคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันอะขอยกเลิกโปรเจกต์นี้นะคะ
คุณมีนครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับที่ทำให้คุณมีนลำบากใจอ่ะ คือคุณมีนครับคุณอย่ายกเลิกโปรเจกต์นี้เลยนะครับถ้าเจ้านายผมรู้ว่าโปรเจกต์เนี้ยพังเพราะแฟนผมเนี่ย ผมต้องตกงานแน่ๆเลยครับ
ฉันเสียดายความสามารถของคุณนะคะคุณป๊อป แต่ฉันขอเตือน ชีวิตคุณจะพังมากกว่านี้ถ้ามีคนข้างกายเป็นผู้หญิงที่ทัศนคติไม่ดีแบบนี้ ถ้าฉันร่วมงานกับคุณ สักวันโปรเจกต์ของฉันก็จะพังเพราะน้ำมือ ของผู้หญิงของคุณ ฉันต้องขออภัยจริงๆนะคะ ฉันไม่สามารถร่วมงานกับคุณได้จริงๆค่ะคุณป๊อป
พัง พัง พังหมดแล้วชีวิตกูเนี่ย
ป๊อป ฉันขอโทษ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วมันได้อะไรฮะพิมพ์คุณรู้ไหม สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเสียหายไปเท่าไหร่ ผมต้องมาเสียงานเสียการเสียอนาคตเพียงเพราะผู้หญิงทัศนคติแย่ๆแบบคุณเนี่ย หุงข้าวก็ไม่เป็น แต่เสือกมาทุบหม้อข้าวของตัวเองอีกทำไมคุณโง่อย่างนี้วะ คุณเอาออกไปเลยนะออกไปจากชีวิตผมซะไป
ป๊อ
ไปดิ
ป ขอโท
ผมบอกให้ออกไปไง
ษ
ป๊อป
เจ้านาย เจ้านายครับ คือ ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วอะครับเจ้านาย ผมขอโทษเจ้านายด้วยนะครับ ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวกับเจ้านายเลยครับ
ผมรู้เรื่องหมดแล้ว แล้วผมก็แก้ปัญหาแล้วด้วย คุณมานั่งกลุ้มใจทำไม ในเมื่อปัญหามันเกิด สิ่งที่คุณต้องรีบทำ คือแก้ไขปัญหา ไม่ใช่มานั่งกลุ้มใจ แล้วปล่อยให้ปัญหามันผ่านไป หรือว่าหนีปัญหา เพราะสุดท้ายแล้ว ปัญหามันก็กลับมาหาคุณอยู่ดี
เจ้านายจะไม่ไล่ผมออกใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนมีเหตุผล ผมไม่เอาความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มาตัดสินคนที่ทุ่มเททำงานให้ผม มาหลายปี แต่ อย่าให้เกิดขึ้นอีก
เจ้านายครับผมขอบคุณเจ้านายมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเจ้านายไปคุยกับคุณมีนยังไงอะครับให้คุณมีนเขาไม่โกรธอะครับ
ผมจะทำอะไรได้ล่ะผิดก็แค่ขอโทษ
แค่นี้เองเหรอครับแล้วตอนที่ผมขอโทษเขาอะทำไมเขาไม่หายโกรธผมล่ะครับ
มันจะเหมือนกันได้ยังไง ก็ผมเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับพ่อเขา
อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอครับ
<laughs>